อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ ช่องน้องเบลพารวยนะคะ ช่องหลักผู้ติดตาม สี่แสนสองหมื่น คนนะคะ แล้วก็น้องเบลช่องสำรองนะคะ ผู้ติดตาม ผู้ติดตามอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน คนนะคะ มาเจอกันกับเช้าวันหวยออกเวลา เก้าโมงนะคะ ขณะนี้นะคะ เพิ่งมารอบแรกค่ะ เก้าโมง ท่านใดที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่เนยมันมันนะพี่เบลมือนี่มันมันจ้ามันมันน้ำกัน สวัสดีจ้าทุกท่านนะคะ ทุกท่าน บุ้ยส่องสำรองคนเบิงสองร้อยส่องหลักคนเบิงสี่คน <laughs> คนไปเบิงช่องสำรองหมด ไม่เป็นไรช่องไหนก็ได้ เพราะว่า YouTube ช่องจริงเบลมีแค่สองช่องเท่านั้นนะคะ แต่ว่า YouTube มันไม่ค่อยมีปลอมหรอกค่ะ ถึงปลอมมันก็ ถึงจะมีช่องปลอมคนดูก็ไม่ไม่เยอะนะคะ ไม่เหมือน Facebook นะคะ Facebook นี่ปลอม ปลอมเป็นร้อยช่องแล้วก็คนส่วนใหญ่ไปติดตามช่องปลอมกันเบลก็เลยเหนื่อยนะคะ ขี้เกียจด้วย ก็เลยลักๆก็เลยมาอยู่ที่ YouTube ดีกว่าสำบายใจที่สุดค่ะ ไม่มีมิจฉาชีพ การเข้าถึงก็ยากนะคะ สวัสดีคุณบ๊อบ คุณวิชัย คุณสิริยานะคะ คุณพีพี คุณประทุม คุณปรีชา คุณประหลัด ณัฐพล คุณอิสระ คุณภัทรกร คุณสวนี คุณปฏิตา คุณแก้วฟ้า คุณฮอเนอร์ คุณกาญจนานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ช่องสำรอง ห้าร้อย คน ช่องหลักคุณเคริส คุณอภิมุกนะคะ ยี่สิบเอ็ด คน เอ้าโมแมนผิดแล้ว โอ้ย ถูกต้องแล้วช่องหลักนั่นแหละ สี่ร้อย ช่องสำรอง ยี่สิบเอ็ด คน สลับกล้องลงเลยวันนี้ลงเลย มันมันทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดฝันดีฝันได้เลขพิมพ์มาบอกกันแน่ค่ะ ผู้ใดฝันดีได้ตัวเลขสีแดงๆ คิดว่ามันสิถือกะ พิมพ์มาบอกเบลแน่ แต่ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่างวดนี้เบลเล่นเลขตัวใด เดี๋ยวเบลเอาให้เบิ่งเลขเบล เลขเบลที่เบลซื้องวดนี้ก่อน ถ้าออกมาก็จังจะได้ ถ้าบ่ออกก็คือบ่ถือเลย เพราะว่าซื้อนอกเหนือจากนี้บ่บ่ได้ซื้อค่ะ วันนี้เบลมีแนวทางสาวน้อยร้อยล้านแล้วก็พี่สาวญี่ปุ่นนะคะ สาวน้อยร้อยล้านแล้วก็พี่สาวญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีเลขที่เบลเล่นงวดนี้นะคะ ลองตามเบลเบิงก็ได้เด้อค่ะ ลองเบิงหรือว่าสิตามสำนักใดก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย ตอนนี้เราเริ่มได้สามนาทีนะคะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งเบิ่งตัวเลข ให้เวลาจักหน่อยนะ เพราะว่ามันก็ต้องทำเวลาอย่างต่ำสิบนาทีเนาะค่ะ พี่สาวญี่ปุ่นนี้เลขมาแปลกๆเนาะ เดี๋ยวเบลเขียนเลขก่อน เขียนเลขเบลก่อนว่าเบลซื้อตัวไหนบ้าง เบลเล่นเลขหลายอยู่ค่ะงวดนี้ เอาค่ะมาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อ มวนมวนจ้า มันมันจ้า ไม่ต้องใจร้อนจ้าจ้า ได้เด่นตัวไหนเหรอ งวดนี้เบลว่า งวดนี้เบลชอบหนึ่ง เบลชอบเลขหนึ่ง เอาเดี๋ยวเบลให้ดูเลขเบลก่อนก็แล้วกันนะคะ จบจากเลขเบลก็จะเป็นพี่สาวญี่ปุ่นแล้วค่อยไปสาวน้อยร้อยล้านเนาะมือนี้ มือนี้สามสำนักค่ะสามสำนัก ผมได้หนึ่งกับศูนย์มาจะขับจับคู่ตัวไหนหนึ่งหนึ่งเบลว่าเอาใส่เก้าก็ได้นะคะ หรือว่าเอาใส่หกก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเบลเรียนจังสี่นะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น เป็นเลขเบลนะคะชุดนี้ ถ้าถามว่าเบลซื้อเลขตัวใดกะนี่ละค่ะ ตามที่เห็นเลย อ่ะ อึ๊บ โอ้ยขากล่องก็ได้ นี่ อันนี้ที่เบลเล่นงวดนี้ เบลเล่นเท่านี้นะคะ แต่ว่าเบลกลับด้วยนะ เบลหมุนหกประตูแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งหนึ่งหกสี่หนึ่งหนึ่งสี่เบลซื้อแค่นี้ค่ะ แล้วก็พวกเลขสามโตเบลก็หมุนหกประตูเลยค่ะ เบลบ่ได้โตดเด้ แล้วก็มีลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ สี่ห้าใบแค่นั้นแหละ วันนี้ก็สำหรับที่เบลลงทุนก็จะมีสองหกหนึ่ง สองสี่หนึ่ง หกเก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หกหนึ่งหนึ่งหก สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ อันนี้เป็นชุดที่เบล ลงทุนวันนี้นะคะ ผู้ใดจะตามเบลก็ ลองเบิ่งค่ะ ถ้าบ่ตามก็ค่อยเลือกสำนักอื่นก็ได้เด้อ แปดห้าไม่รับเลย เจ็ดหกศูนย์ แปดห้าไม่รับเลย ว่าเป็นหยังจ้าเฮาก็เล่นใกล้ๆก็ได้ คุณบอยบอยล่างผมเล่นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสาธุขอให้ถูกค่ะ ขอให้มาเด้อ ขอให้มาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจ้า แปดห้าห้าแปดไม่น่าจะมามันออกมันดังมากใช่ไหม กะบ่แน่เด้อค่ะบ่บ่แน่คือกัน อ่ะต่อไปดูของพี่สาวญี่ปุ่นนะคะ ผมฝันเห็นตัวแดงมือขึ้นนี่ศูนย์สี่ห้าปาโท ทุ่มเบิดมีโรเดอร์ค่ะ <laughs> อยากรับกินเลขน้องเบล <laughs> โอ้ยก็สิดูถูกเบลคักแท้ มันบ่ถือกบ่คะในนี่นะ มันบ่ถือกตีคือสิมารับกินของกันเนาะบานนี่ อ่าต่อไปพี่สาวญี่ปุ่นนะคะ พี่สาวญี่ปุ่น สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่สาวญี่ปุ่นเม็ดเดียว เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่สี่ นะคะ เจ็ดสี่สี่สี่ เจ็ดเจ็ด มีแค่นี้ค่ะ พี่สาวญี่ปุ่นเม็ดเดียวจะมาวันหวยออกแบบนี้แหละค่ะ เที่ยเดียวจบ พี่สาวญี่ปุ่น พี่สาวญี่ปุ่นงวดที่แล้วไม่เข้านะ ไม่เข้าค่ะ แต่ก็มีคนรอแล้วก็ขอกันมาเยอะมากนะคะ เบลก็ต้องมานำเสนอนะคะปสิว่าบ่ถือกเศร้าออกมาลงจังซั่นจังซี่ เพิ่นว่าบ่ถือกเศร้ามาลงท่าน้องเบล คือแบบว่า แต่ละงวด เราก็ให้เลขแค่เม็ดเดียว แล้วก็สิมามือเลขออกเท่านั้นนะคะ มันก็ เป็นแนวทางซื่อๆเนาะบ่บ่แม่นว่าเออ เฮาสิเปลี่ยนแปลงตัวเลขลงงวดหนึ่งสี่ห้ารอบมันก็บ่แม่น อันนี้เพิ่นให้แค่เทื่อเดียวจบ แล้วก็โตเดียวนำน่ะแหมค่ะ มัน มันก็น่านำเสนอแล้วอีกอย่างคนก็ยังติดตามอยู่ก็เอามาสู่เบิ่งซื่อๆค่ะ ถ้าถ้าบ่มักก็บ่ต้องตามก็ได้ ถ้ามักก็จั่งลองเบิ่งนิดๆหน่อยๆแค่นั้นก็ได้ค่ะ รักน้องเบลตลอดเวลาขอบคุณค่ะ เลขหางเดียวถูกไม่ถูกไม่ว่าใช่ใช่นี่แหละเพราะว่าเขาให้วันหวยออกรอบเดียวจบแค่นั้นถูกไม่ถูกก็อีกเรื่องนึงนั่นล่ะ เพราะฉะนั้น บ่มีผู้ใดให้เลขถูกทุกงวดหรอกค่ะ ถ้าถูกทุกงวดก็คงจะรวยแล้วเนาะ รวยแล้ว เป็นแนวทางค่ะ เพิ่นได้มาจั่งซี้เพิ่นก็มาบอกเราแบบนี้ล่ะค่ะ ตามนั้น รับอิสราเอลบอเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะต่อไปสาวน้อยร้อยล้าน สาวน้อยร้อยล้านมีสองชุดนะคะสาวน้อยร้อยล้านมีสองชุด มีสองชุด อันนี้จะเป็นชุดล่างนะคะ เอาชุดเลขล่างก่อนนะชุดเลขล่างจะ ล็อกล่าง ล็อกล่างจะฟันห้ากับแปด นะคะมันจะมีสองชุดมีชุดล็อกวงในแล้วก็ล็อกล่างอันนี้ล่างอย่างเดียวนะคะ ล็อกล่างสาวน้อยร้อยล้านนะคะฟันห้ากับแปด ห้าสองห้าสี่ห้าเก้าแปดสองแปดสี่แปดเก้าแล้วก็ห้าหกนะคะนี่ล่างอย่างเดียวนะคะสาวน้อยร้อยล้านมีเจ็ดหางล่างอย่างเดียวค่ะ แคปสาวน้อยร้อยล้านล่างอย่างเดียวไปก่อนค่ะเดี๋ยวให้เบิ้งล็อกวงในค่ะ เดี๋ยวให้ดูล็อกวงใน เช้าวุ่นวายบ่ายร่ำรวย เช้าวุ่นวายบ่ายร่ำรวย เลขน้องเบลมาถูกทางแล้วเอาหกไปใส่หลักหน่วยอีกตัวนะครับ หกไปใส่หลักหน่วยตรงไหนคะคุณนพรัตน์ เบลมีแค่หกหนึ่งอ่ะ หกหนึ่งหนึ่งหก เบลก็กลับอยู่ ล่างเก้าหนึ่งครับลอตเตอรี่สี่ใบอาสาธุ เบลซื้อถ้าติดหกมีเฉพาะหกหนึ่งหนึ่งหกค่ะคุณนพรัตน์แค่นั้น อ่าต่อไปเป็นเลขล็อกวงในนะคะ ต่อไปล็อกวงในสาวน้อยร้อยล้านสิบหกสิงหาคมหกแปดนะคะวิ่งบนนะคะบนนะบนอย่างเดียววิ่งบนฟันแปด วิ่งบน ฟันแปด แปดหกห้าแปดหกหกแปดหกเจ็ด แปดหกหกเจ็ดแปดห้านะคะ แปดเจ็ดแล้วก็หกหกอันนี้เบลตัดให้เองนะที่จริงเข้ามาให้แค่สามตัวแปดหกห้าแปดหกแปดหกเจ็ด แต่เบลตัดให้จะมีแปดหกหกเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดหกหก นี่แหละค่ะ ส่วนล่างห้าหกนะคะ ล็อกวงในเขาจะมีแค่สามตัวแล้วก็สองตัวล่างแล้วก็เลขวิ่งส่วนไอ้ห้าชุดเนี้ยเบลตัดให้เองอ่าเข้าใจตามนี้นะคะ รับอิสราเอลเหรอแป๊บหนึ่งนะรับอิสราเอล รับอิสราเอล ชอบหกหกจัดไปค่ะ มาหกหกก็จัดไปเลย สายเขมรไม่มีนะคะ สายเขมรไม่ให้แนวทางแล้วนะคะ ถ้าเห็นที่ไหนแสดงว่าของปลอมทั้งหมดนะ เพราะว่าเบลยกเลิกไม่มีแล้วนะคะ แนวทางสายเขมรนะคะ เพจปลอมร้ายแห้งก็เลยเศร้ามานำเสนอแล้วค่ะ นี่ไงแปดหกหกเอาสองน้องเบลไปใส่แทนแปดสี่เป็นสองหกหกแล้วคะ มันคือออกล่าไปแล้วเมื่อคืนมันออกหกหกสองแล้วไงคุณนพรัตน์ มันถือกบ่จ้าสองหกหกนะ เดี๋ยวคือบ่มักแถเลขเบิ้ลมันสิมันสิออกเบิ้ลบ่ ซื้อซ้ำนั่นล่ะค่ะถือกระถือบ่ถือกระสร้างแล้วพอแล้วเบลที่หมดหลาย อาใครจะดูเลขลับอิสราเอลเมื่อกี้มีคนขอรับอิสราเอล แป๊บหนึ่ง อ่ะ รับอิสราเอล รับอิสราเอลนะคะเมื่อกี้มีคนขอ รับอิสราเอลสิบหกสิงหาคมหกแปด เก้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง ตูมตามไม่มีค่ะงวดนี้ คุณวีรศักดิ์คุณนงคลาน คุณอภิมุขสวัสดีค่ะ เลขเยอะจัดดวงใครดวงมันใช่ เพราะว่าทางช่องนำเสนอนี้นำเสนอหลายอาจารย์นะคะไม่ใช่นำเสนอแค่อาจารย์เดียวเพราะว่า ช่องเดียวเป็นช่อง เป็นช่องที่ นำเสนอของอาจารย์ต่างๆนะเบลไม่มีเลขเป็นของตัวเอง ไม่เหมือนเบลอย่างเช่นอะไรถ้าแบบว่าช่องถ้าเบลเป็นอาจารย์ใบหวยถ้าเบลเป็นแบบอาจารย์ที่เหมือนแม่น้ำหนึ่งอะไรเขาก็จะมีแต่เลขธูปเลขฝันเลขคำนวณเขาของเขาเองใช่ไหมคะแต่เบลไม่ใช่ไงเบลไม่ใช่อาจารย์ไงเบลไม่ใช่เจ้าแม่ไงคะ เบลเป็นคนนำเสนอ เฉยๆเหมือนเป็นพิธีกรเอา คนนี้มาเป็นแขกรับเชิญคนนั้นมาเป็นแขกรับเชิญมานำเสนอเลขตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย มันก็เลยหลายค่ะ กันที่เหลือก็แล้วแต่คุณผู้ชมมักอาจารย์ใดก็คอยเลือกเอาแบบนี้ไหมมันเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเบลลงแค่สำนักเดียว แล้วเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมีมีหวยออกสองครั้ง แล้ววันนี้เบลลงแค่อาจารย์เดียว มันก็มันก็บ่ใช่เนาะ อาจารย์ชมพู่หายไปไหนโอ้เบลลืมตามค่ะอาจารย์ชมพู่งวดนี้ลืมตามเลย มัวแต่ออกนอกพื้นที่ หลายอาจารย์อยู่ค่ะไม่ได้ตามนะมัวแต่ออกนอกพื้นที่ค่ะ เอาผู้ใดเพิ่งมาใหม่ ใครเพิ่งมาใหม่ อ่ะล็อกวงในสาวน้อยร้อยล้านใครเพิ่งมาใหม่ มาเร็วมาเร็ว มีมีค่ะมาเร็วแต่ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมเหมือนกันนะ มันหลายใบไหม มันเยอะค่ะมันหลายใบมากเลย มาเร็วมันหลายใบแหม เนี่ยค่ะ ที่เบลได้มาได้สี่เก้าสามแล้วก็แปดสามล่างนะคะมาเร็ว พี่สาวญี่ปุ่นเจ็ดสี่สี่ เก้าศูนย์สามหกศูนย์สามแล้วค่ะ โอ้ยเบลซื้อเลขหลายแล้วแม่ค่ะ พอแล้ว เนี่ยเนี่ยเลขเบลไปซื้อซ้ำนี่ค่ะ แปดห้านั่นละน้องเบลถือแล้วว่าสั่นโอ้ยคันออกแปดห้าบ่ได้กินหยังดอกเบลบ่ได้ซื้อเลยแปดห้า มันซื้อบ่ได้ค่ะคันมันจ่ายหน่อยเบลก็บ่อยากซื้อโลดดอกก็ให้มันออกไปโลดจนจ่ายครึ่งจ่ายซาวบาทจั่งซี้เบลก็บ่เอา เบลบ่เอาจ้ะก็จักว่าบ่ถูกเลขนำเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าอั้นอั้นก็บ่ซื้อจ่ายครึ่งก็บ่เอาเดะ ก็เลยบ่ถูกนำหมู่ นี่เนี่ยเนี่ยเป็นเลขที่เบล จัดงวดนี้นะคะถ้าออกตามนี้ก็ค่อยถูกถ้าไม่ตามนี้ก็คือ หงายหลังเงิบ มาเลขติดหนึ่งน่ะ ได้เงินอยู่ อ่าโอเคเนาะค่ะ พอแล้ว พอแล้วพอแล้วดูเลขเยอะแล้ว ดูเลขเยอะแล้ว สิบแปดนาทีแล้ว มานี่ก็ขออนุญาตอำลาพาจากหมดเวลาแล้วเนาะผู้ใดมาบ่ทันเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ ใครมาไม่ทันดูย้อนหลังได้ อยากได้สำนักไหนก็เลื่อนไปดูช่วงที่มีเลขได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ จะว่าเอฟเอ่อแอดมินเว้าหลาย มันมันมันเป็น ธรรมเนียมนะคะ ที่เราต้องทักทายกันเนาะก็ต้องเว้านอกเรื่องไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่อย วนกลับมาเข้าเรื่องตัวเลขค่ะให้มันได้เวลาที่ทาง YouTube เพิ่นกำหนดให้เนาะค่ะสิบนาทีขึ้นไปนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน เจอกันสิบเอ็ดโมงนั่นแหละเบลว่า อิหยังก็ออกแปดหาสิให้ตอนครับอาจารย์ <laughs> เอากะถามมาลุ้นนำกันเด้อค่ะ ว่าสี่โมงสามโมงครึ่งประมาณสามโมงสี่สิบพ่อก็รู้แล้วล่ะว่าเลขจะออกอหย่างเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ